กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด The Comedian Thailand กันนะคะ ทีนี้มาถึงทีมที่สามแล้ว
ทีมสุดท้ายแล้วค่ะ
ทีมของครูโน้ตนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
นะคะ ทีมนี้นะคะประกอบไปด้วย สี่สิบห้า เคน สี่สิบเก้า ลูกหมู สี่สิบสี่ กาตาย สี่สิบห้า นาย และ สี่สิบเจ็ด สีหนุ่มค่ะ
กับคณะหอมหวนค่ะ
เป็นโต้โผลิเกฮะ แมนไหมนะฮะ หลายคนอาจสงสัยว่าเป็นโต้โผลิเกทำไมต้องเต้นออกมาถ้าเกิดผมไม่เต้นออกมาเดี๋ยวไอ้ข้างหลังออกมามันจะเอาไปกินซะหมด เห็นไหม มันออกมาแล้ว ถ้าเกิดผมไม่รีบเต้นเมื่อกี้โดนเอาไปกิน แอะ เฮ้
ผมเหรอ อ๋อ
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
ก็รถเสีย เดินเต้นแอนวิทมานั่งกับบ้านเข่าหลุด
เออคุณเอวิสมาทำไมฮะเนี่ย
ผมมาดูลิเก
ว้าวมาดูลิเก ดูเป็นด้วยเหรอครับ
ถึงผมจะแต่งตัวเอ็นวิทแต่ใจผมก็รักลิเก
ไหนลองร้องสิ ร้องลิเก
เจ็บหัวเข่า เต้นทำไมไม่รู้
เออเดี๋ยวคุณเอวิสเชิญไปยืนรอตรงนู้นก่อนฮะ
ได้ครับ
ครับผม
ว้ายน่ารักจังเลยอะค่ะ
อ๋อสวัสดีครับซอ
ซอที่ไหนเลยยะฉันเกาหลี
เกาหลี
จ้ะ
อย่างนี้พูดเกาหลีได้ไหมฮะ
ได้สิ
ไหนลองพูด
เกาหลี
ฮะ ถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้ผมก็พูดสเปนได้
ไหนลอง
สเปน
ถ้าคุณพูดได้ขนาดนี้ผมก็ในแบบอาหารหมาล่ะครับ มันจะพูดทำไมวะเนี่ย
เกาหลีเขามีเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ คุณลองพูดเกาหลีเหนือก่อนสิครับ
อันยองฮาเซโยเจ้า
เออไหนลองพูดเกาหลีใต้สิฮะ
อันยองอันยองอะไรอะอันยองอย่างแรงเลยอะ
เออไหนลองพูดเกาหลีอีสานสิฮะ
ไม่เล่นซ้อมมาแค่นี้
เอา ตลกบ้าอะไรห่วงก็ทั้งมุก
เอาไว้เล่นรายการอื่น
อ่าเดี๋ยวคุณเกาหลีเชิญที่นั่งเลยครับเดี๋ยวลิเกกำลังจะเริ่มนะฮะ นี่ครับคือที่นั่งพิเศษสำหรับคุณฮะ อ่าเดี๋ยวคุณเอวิสเชิญนั่งตรงนี้
ยินดีครับผม
เกาหลีเชิญนั่งตรงนี้ฮะ
ผมนั่งตรงนี้แหละครับ
ครับ
ครับผม
มันจะไม่ล้มเหรอคะ
ไม่ ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวผมจะให้นับจังหวะหนึ่งถึงเช้า
แค่ ถึงสามก็พอ
นั่นแหละฮะหนึ่งสองสามนั่งครับ และวันนี้เราก็มีพระเอกลิเกมากมาย อาทิเช่นชยามิตรชัย
ว้าย มาด้วยเหรอ
เออ คุณเกาหลีครับเดี๋ยวคุณเชิญกลับไปนั่งที่ก่อนนะฮะ เอาคุณเอวิส ถือไม้ทำไมอะฮะ
ผมจะเอาไปโต้คืน
แฮ่
อันนี้ผมล้อเล่น
เชิญกลับมานั่งฮะ เอานั่งครับหนึ่งสองสาม
ว้าย
และเท่านั้นยังไม่พอท่านจะได้พบกับกุ้งสุทธิราช
ว้าย มาด้วยเหรอคะเนี่ย
เออคุณเกาหลีฮะ มันลุกออกจากที่นั่งไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเชิญกลับไปที่นั่งครับผม เอาคุณเอวิสถือไม้เล่นอีกทำไมอะฮะ
ผมจะเอามาคืนให้ครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญนั่งนะครับผม
ครับผม
เอาเดี๋ยวผมให้จังหวะนะครับหนึ่งสองสาม และเท่านั้นยังไม่พอ
เดี๋ยว เกาหลี
จ๋า
จะลุกไปไหนมาไหนบอกเอ็นวิทบ้าง
ทำไมคะ
หล่นจนเอ็นจะขาดอยู่แล้ว
และถึงเวลาที่ท่านลอยคอ
รอคอย
นั่นแหละครับพบกับนางเอก
อุ้ย น่ากลัว หนูชื่อกระต่าย ชีวิตหนูอาภัพ หนูเกิดมาแล้วแมวกินหมด
แม่ ร้องอะไรเนี่ย
ชีวิตหนู
ผมจะมาดูลิเก ไม่ได้
ได้
เออมาร้องอะไรอาจารย์นงอาจารย์หนูเลย
จัดให้
ร้องไป
แม่สาวรุ่นดารุณ
อ่าดีมาก
ี อายุเพิ่งได้สิบสี่ ยังไม่มีใครมาเหมา พอตอนกลางวันเหม็นหืน พอตกกลางคืนเหม็นคาว
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนีแม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน